เอ้ย
หยิบมา
มากินข้าว
มาบริท่านฉันเด้อ
ยังไม่ได้ได้แต่งหน้าแต่งตาก็กินข้าวแล้ว
สบายดีเนาะ
หยุด
มา
มาเด้
เรียบ
หาเว้าเด้อ
อกินข้าวเช้า
มาหาเว้าเด้อมากระโคตรบัดจานหนึ่งเด้อ
เออ
เออ
อืมตื่นมาอยากกินข้าวหมูค่ะ
ยังว่าทะเลช่วยหน้าก็สิแต่ข้าวก้อนข่อยมื้อนี้นะ
มันพิษบ่
ปกติสุดจะบอกกินข้าว
เอ้าบุคอยมากินอีหยัง
เราจะเดินทางเนาะ
วันนี้เราจะเดินทางจากพี่น้องจะไปที่
จ้
พระธาตุพนม
ธาตุพนม
า
เนาะ
อ่า เนาะ
โอ้ยกี่ไล่มือเด
สวัสดีจ้า
มันเลาะ
ของข่อยยังคือไล่นะ
เนี่ยนะ
เอามา
เดี๋ยวมือมาให้กันเบิ่งเด้อกินข้าว
มัน
หอม
ยังไปเด้อ
ในน้ำบ่
มาโอ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
ปั้นเศร้าปั้น
ปั่นเศร้าพี่น้องก่อนออกเดินทางเจ้า
คือมาหิวท้องเธอนะ
หนังสือก็จะห่างท้องซักแคลนไปกิน
เห็นซ้ำเลย
มื้อนี้จะไม่ข่อยบ่สมบูรณ์เลยข่อยคือเมื่อยเพราะข่อย
บุฟเฟ่ต์
แม่ยายเจ้าบอกกินข้าวมื้อนี้นะจะจะไปกินบุฟเฟ่ต์
นอน มาเอาเด้อ
มันไปใส่นี่ น้ำ
กินข้าว
คืนนี้เกิดจะกินตอน
เป็นซอยเนี้ยกระปุ่น
คนคิดไว้บ้างเนาะ น้ำล้างมือก่อน เฮฟซี่สมา
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวก็อบเป็ดเมื่อคืนนี่พี่น้อง
เพิ่นก็เหลือหลาย เพิ่นเอาลงวัดก็กระตาเนาะ
กูแลบัตรมากกูเลยจะกินอันนี้
ถ้าสิหิวอีก แต่ถ้ากินฮอดกระปุ่นให้ห้อยได้บ่
อืมไปทอดอะไรดี
คอยที่ไปกินหมักสมหาโล
เออ
ไปกลมกลางจะไปกินมักสมหกร้อยร้อยห้าร้อยร้อย
อืม
ตอนบ่กินเด้อนะอื่น
กินกว่าก่อนทำหมดแดงเข้ามา
บ่ได้ บ่อึดแถวบ้านเอากับ
จังหวัดแจกกับบ้านเฮา
อืม
มันจะคายตายมัน
ของเฮามันมีแต่ไข่ป่าย
ไม่อยาก
หากินไข่ต้มแต่ละ
อยากกินอยากกินหมักสม
กินแต่สาวแต่เสี่ยวแต่แต่เด้อ
ตอนนี้ได้เจ็ดโมงอ่ะ
เฮ้ยเจ็ดโมงหนึ่งคนในห้องกันตื่นหนึ่งเข่า
ไปนุ่งส่งข้าวเหนียวไปลูก
ไว้ที่ลงไปฉลง
อ่ะจกมา
นุ่งส่งข้าวสั่น
เราเจ้าอำ กินอิ่มเด้
อิ่มเนาะ ไปนุ่งส่งข้าวสั่นไปเนาะ
ข่อยยังคิดอยู่นี่ละตุ้ยมึงเนี่ยเนี่ยข่อยใส่ถุงจะเบิ่งเนี่ยมันแหน่นเปี้ยนี่
เออเนี่ยกันเนี่ยแล้วจะสิเปลี่ยนเอาครับ
อืมเป็ด ตัวน้อยๆจะจ้อยกับมัน
กูได้กำมุดมัดกันเท่าอยู่
บ่เด้อ
บ่ดู ห้องเหนืออ้วน
นี่มุดมัดอันนี้
อ้อก็เยอะ
ออกเลย
มันหลุด
เออเข่ากันไงแต่เนาะ
มันจมก่อนสามมื้อ
นี่คือกัน
สองสามคืนก่อนเนาะ
เมื่อจะหยิบแกออก
อืมเมื่อจะสิแกะ
มือเขาดูดป้ายยังแกะ
อืมบอกแก
อธิษฐานมันเอาวันคนมือหอนเอื้อน
อ๋อ
เอาไว้
เอาหวัน
เอาหวานไปเลย
เอาขวนเมื่อคุณบ่
อืม
ว่าจะถึงมาห้องกลางคืนอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
อืม
แค่นั้นก็เผ็ดเผ็ด
อย่าลืมได้เลขของงานมันนี่สามหกสาม ทางผ่าน
นางพันเมื่อคืนนี่ว่านี่นางกับพันสื่อจ้า
อืมทำไปเลยคือ
สิบเอ็ดนะเฮ้ย
แฮกบ่ได้ซื้อ
เรียกไก่เด้อพี่น้องมือนี่เรียกไก่เด้อหวยล่าว
ลิงจ้า ลิง
นิ่งบอ
อืม นางพันให้ลิง
มาแล้วน้ำน้องเจ้าไปหิวได้
อืม
ก่อนรถเด้อ
ก็มีแต่สลามแท้
น้ำ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
หนูขอโทษมันบอก
หนูขอโทษ
หนูก็มาโตใหญ่แท้
หนูผิดไปแล้วค่ะ
นูโตสำนี้
อืม
ควายโตสำไหน พรุ่งนี้จะไปหาจับหนูมาผูกไว้
เอามาขายอยู่บ้านแล้วเฮ้ยจบแล้วรอ
พรุ่งนี้จะไปหาจับหนู
บอกอลีตัวหล่อเข้ากับซื้อ
จะไปหาจับหนูมาฝากบางงาวเด้อ
บ้านเขานั่น
เราจะจับมาผูกไว้ที่งัว
ถามมักนุ่นมาเนาะ
มันเป็นยังเฮ้ยปังนุ่นมากนะ
ทำ ทำเจ้าสิกินหนูนะ
อย่าว่าคือบางนุ่นไหม
มันเป็นอะไรครับ
เป็นยังไง
มันขึ้นฮอด
คือ มันหอดนะเดี๋ยวว่าเขาพากูจ้าไปตะแลตะแลจุมาคืนนี่
อย่าเขาวะเปิดบริแค่กับคุณสาวเขา
อ่ะมันกิน มันกินทำไอ้บอ
บ่
เอ้าก็ทำเป็นจุดเป็นชาวเพิ่น
เออเออ บอก
ขึ้นฮอดเบิด
กูหักกันหน่อยอยู่เฮือน มันหักกันออกไม่
ไปกันเรื่องก็เข้าแต่ว่าของแนวฮีตัวอยู่ปนมอยอยู่บ่ปนมอยก็ไปอยากไปแต่บ่เออตัวก็ต้องทำใจ
อยู่ซื่อๆก็ดีแล้วไปหมากมักเล็กหน่อย
เอาคันบ่มักเด็กน้อยก็สิมักผู้ใด
บุญรอด
นะผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยาก
บุญรอดเป็นวันที่เจ้าหกจังสิขึ้นมาหา
อืม
อืม
น้อย
อืมครับครับ ถึงน้ำมันเก่า กินมันบ่เสือ
อืม สิบแตะต้องเลยมือนี้นะสิบแตะ
ข้อยก็บ่แต่มันเจียในท้องวันนี้มันเจียไปหลายเทื่อเลย
อืมหันได้ยังวะ
อืมแซ่บด้วย
อืมผมอยากไป
แซ่บกับมัน
สิบ
แซ่
เจียในท้องนี่มันเจีย
แตะ
ไปออกทิมช่องเทื่อเลยมื้อนี้
ลุกมาเขา แมวบ่เห็ดบ่ขึ้น
อืมแมว
มามา
เอากินมัดกับขยับหน้าปกมัน ขยับมัน ใช่เลยไหมกูถิ่มไปให้นะบอกกินได้ไหมพักสามไม่ไม่ดูโหเลยเห็น
อืม
กินน้ำพุเจ้ามัน
ของชอบต้องเริ่มด้วยท้อง
พุเจ้ามันจะขืนชวนอะไรเด้อหนึ่งได้
น้ำมัน
น้ำมัน
มันมีวัน มันมีวัน
มีแต่สลามแถบ
ความดื้อ ไปทอดแล้วมันจะมา จะจับไปนั้นเอาไปอันนี้ก่อน
เป็ดเป็ดต้องพิจารณาบอกกินมันหมด
มีได้มันนะลูกนี่จับ
ตรงมาเจ้ากินข้าว
โซ่ข้างนั่น เออ
ตรงแล้วก็กิน เออแล้วคุณบุกพี่ผู้แต่ เขาจะไปกินต้มห้าเลย เขาจะไปกินมาต้มกล้วยทอด
โอ้ย
อันนี้จะอยากขนาดไหน อยากกินแต่มักส้มนะ แล้วบอกเออไม่ได้อยากกินจีนดงจีนดาดอะไรยังไงเลย
องุ่นกับบัญญัติ
มักเล็บแมวบ้านเฮาเป็นอะไร
เคยจะกินสมัครสมกับกล้วยทอด ใส่แป้ง
อันนี้อยากขนาดไหน
อยากเนาะ
พี่น้องจะสำหรับ เอฟ ซี เนาะโอ้ยไปมาบุญตันเออ พนมกันเนาะเออมาลาดกันก็ได้
จักไข่บ้าบ่
หัวจักขออยู่อ่ะ
มันรักสาวสินด่างเด้อเด้อพี่น้องเด้อสาวสินด่างคือกินมักสมหาโลและลูกมาก
ขึ้นจากเครือก็ว่าเสียงกรีดเต็มสะพังเลยเนาะ
ตายเลยเนาะเฮ้ย
คนลุกเลยปูเอ๋ย
คนลุกเลยปูเอ๋ย
กูนัดดี้กูนัดดี้ ตุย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 เจซี่ เจ ดี้
ชอบไปบ้า
แต่เนาะเฮ้ยทำไมเขาเอิญนั่นนะเจ้าแค่โตๆนะได้
จับบ่ได้
คนลูกดีกันเหรอ
คุณเจ้าบ่ได้แม่นดาราท่านหนึง
คนลุกจะปูเอ๋ย
เฮ้ย ถือป้ายไฟเนาะ
ขึ้นมาแล้วหมักส้มห้าโลเร็ว
จะไปดิเบิ่งมันเถอะ
หนามเอาขายบะแม่จองมาตรฐานด้วยหนาม
อุ้ยเด็กน้อยจะเป็น
นิดหน่อยครับ คุณยายปวดเนาะ
อืมเฮ้ยนะเฮ้ย
มันบ่ได้นั่งหายเลยได้ จำนี่
ถ่ายเล็กน้อยก็บ่ได้ ถ่ายเป็นยังเซิ่งกันนะได้
ได้
มันว่าเราซื้อเครื่องแบบได้
จำ
น้ำมันค่อยนั่น
เออ เออ เรียกอย่างมันก็ได้ มึงเตะดักมึง
เตะดักเลย
ช่องกันแล
อีไอมันใหญ่อีไอมันใหญ่แล้ว อีไออีนุ่น
อย่าว่าซื้ออีนุ่ม
ไปนั่ง
ทำไมคะ
มันที่ฮอด จะมาบอกซื้ออีนุ่มเด้อ
จะหน่อยกับเมื่อละค่ะ คุณแม่
เขาไปเลยที่นอนว่าปอดเจ้า
อืม
กระยา
นะ
บนกระจาดเล็บไปหรือเมื่อคืนนี่
กระยาคันเอาซะนี่มีเรียกไปนะเขาเอาไปโลดมันก็
เขาสอนสนี่ไปวันวสัน
มันก็แนวของเขาอยู่แล้วไผซีเมา
เขาไปซ่อนเอาไว้กำมันดิ
ไผซีเมากระเทยเท่าเขาเอากระเทยไปแล้วถือตีน
เขาจะเอาซ่อนเอ้ยกำไปดิ
เขาเอากำไป
อันก็เอาซะนี่ไปนะก็เอาไปรถแนวของเขา
เนี่ยเขาเข้ากับให้เขาที่เจ้า
คนไม่ได้ให้เด้อเอาซะนี่ไปเด้อ
อืม อืมอืมน้องทองงอกทองงอก
อืม
จักว่าที่ห้องเหลอ
หางอกหางอนของเขาอยู่
จักว่าที่ห้องเลอไลเลอเหลอน่ะแสดงว่า
บอกบ่
เอาน้ำมันเงี้ย
ยุม
อืม ยมหัวอีอีปูจอดนะ
ยุมหัวอีน่ะบ่จัก
บ่เอาซะนี่ไปนะเขาเอาไปรถเด้อ
แม่นบอกเว้ย
ผมก็ได้ให้เด้อกันจะมาเอากระเทยนะเด้อ
แม่นแต่ยุมหัวอีนั่นนะ กูอยากยุมหัวอีนี่
จ้าก็จะว่าไปตื่นมาแล้วชี้เจ็บเจ็บหัว
ยุมแล้วก็ตกบ่
นั่งนอนตาสร้างสิ่งใหม่
อืม
เอาไปนอนตีไปแต่ว่าเฮ้ยชอบไปมืออื่นว่ะ
มันไม่ว่าแบบ นอนอันตูดโด่งตังงังอยู่อืม
เอาแต่คนมันสวยกระซ่อมไว้เฮ้ย
มันจะเพราะ
นั่งนอนตาสร้างเครื่องตาสิ่งมาก
นอนมือว่านในม้วนม้วนตัวนอนกวน เต็มที่
เป็นเหตุที่บ่เห็นกล่องย่างไป
นั่นสินะ
บ่กินหลายดอกย่านบ่ได้กินบุฟเฟ่
จำ
ย่านกินจุ้งบ่ได้หลายโต
ได้ยินข่าวว่า
หืม
จิบอกกินข้าวปุ้น
ไอ้
หืม
มีหลักฐาน
มีหลักฐาน
เพราะอะไรยันอ้วนอ้วนลายมันอึดอัด
อืม อ้าว
บ่อัดอ้วนอัดอ้วนลายมันอึดอัดเพราะอะไร
ตั้งชื่อน้อย
แหกเพิงอยู่แล้วเนาะเฮ้ย น้อยก็ได้
อุ้ยเพ้อตัวเห็นมันแสบ
อืม
อีเนยหมาสิกินนำ
พาชิบกิน
อืมจะมากินปะเฮ้ย
จะบกินมาลูกเนี่ยท้องดีนอยู่มาเด้อ
อืม
ว่ามันหอมันหอแต่เสากรอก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 
ของคนเตือนแล้วแปลออกสองเตือนแล้ว
อืม
ฮะ
ยังสามโคตรไหน
ออกมาเลยเฮ้ยออกมา
เอ้ยถ่ายชอบบอดีมาจังเกนนะ
เอ้า
ปฏิไปหา
เห็นในโทรศัพท์บดี
ปฏิไปหาห้องน้ำไปเห็นได้ละบุญนะเออ
เออมันบ่ได้คือบ้านเฮา
เพื่อบืนขึ้นไปเอาตะกี้แตกออก
อืม
ควรเต็มหิบเต็มแดนเนาะ
อืม
อืม
ไม่ได้ขอตะกี้ใจตรงนั้น
เอามา ตีใส่กันมาเอามา
เอาช่วงด่างซื้อไปนั่งเอากระป้อนช่วงด่างเขาก้อน
เฮ้ยกระสือนะ
นอนก็นอนข้าวสักสองชั่วโมงมาเพิ่นมาแล้วก็พอดีโด
ไปหาเป็นท่องเที่ยวมาแต่งหน้าก่อน
โอ้ยมันยังฮู้นี่ก็เก็บไว้ยังได้บ่
โอ้ยอย่าไปที่มองซันเดอร์ซันทามาจะตายแล้วโบซี่ไปเฮากอไผ่มาได้
ถูก
อุ้ยแม่ปัญญาเป็นห้อง
ของไผ่
ของซัน
นะ
เป็ดนี่ก็จะเป็นว่าตู่จ้อยๆก็ได้ไล่แข่งเด้
ยังดีแต่ว่ามีไม้ไฟเฮยแย่เนาะ
อืม มันยังแกหูหูซื้อมานะมันบ่ได้เข่ากับหูบ่ได้
อืมเนาะ
จำเป็นชื่อ
นั่นมาหาจังมาขับมาอีกก่อนนะ เอาลูกที่ดีฮึ
ราคากินความยาก
กินเลยตัว
เอฟซีว่า ปีกายนี่ ยังนะ
ว่า
เงียงปักเงียงป่าปักปีนี้มีด สี
ปลาปักโอ
ปักลีโอ
รอบอ เราครัวป่าอะไรป่าปักตัวเอฟซีว่า
ดอกทั่วปีแล้วมันก็
บ่
อืม
ป่าได้ ไปสีเขาบอกว่า
ป่าเขากระเบิ้งอยู่
มันจะมีกินมือ
ปีนี้มี
มืออื่นน่าสิดูดน้อง ดูดบ่
ดูตัว
อืม
ไปที่อยากไปสอดกิน
อยากเด้อลองเบิ่งก่อนเด้อคำหนึ่งเด้อ
ไปที่อยากไปสอดกินแมงมุม
นานนาน
เออ
นาน
ว่าบ่อยาก
มีหลักฐานเด้อ
อ้าวซีม
ป่านนว่าเลิกได้กับอีไอ
โอ้โอ้โอ้ตบปากอืออือ
เออ
เออเออแค่แก
อือโอ้โอ้โห
เจ้า
แค่แกกินหอยเขาอยู่
ป่านนะเพิ่นยังว่าเว้าในคลิปว่ามันเบิ่งว่าเลิกได้ อืมหา
โสดมันขึ้นประกาศอยู่ดิ
ขนาดห้าปีก็ยังมือเดียวว่าซ่าน
หาปู
บ่ได้ว่านอนมีบขี้มูกโป่งวาบวาบบนพื้น
เฮ้ย
หาว่าว
มากเด็กนงเด็กน้อ
หาว่าวใจลายภาษี
โอ้เฮ้ยก็เห็นในเฟซอยู่เนาะ
เฮ้ย
ฮะ
เห็นในเฟซอยู่เนาะ
อุกอ่างเลย
อุอ่างเด้เฮ้ยเออเอ้ย
อุกอ่างเนี่ย
เด็กๆน้อยๆเฮ้ย
เออ
โอ้โหมันเป็นแคปชั่นซื้อของใหม่พัสลี
เป็นว่า เป็นว่า
โย
เออ
อยู่ซื่อๆก็ดีแล้วบ่ได้ไปมักเด็กหน่อยเลย
อืม อื
อีไออีอีแขกถ้าว่าเด็กน้อยตัวใดเฮ้ย
ม
อีแขกว่ามึงย่าเอากูสิเอานี่
ว่าพืชไปแขกอีกแล้ว ไอ้แขกธุรกิจเป็นอะไรเนาะกินฮอตดี
อ๋อเปลี่ยนเรื่องเลยเฮ้ย
นอนเลยไว้อันเนาะโคโค่
อืมไม่ดีแล้ว
จะคือเกิดห้ามมูเลยเป็ดมากินนั่นแล้ว
คืองามจะได้
ธุรกิจกินฮอตธุรกิจจะได้แขกเอ้ย
นี่ฮะตายนะกูท่าอีซันนี่เรียกไปเอาเมื่อคืนนี้
จมนั่นแหละแล้วเข้าใจแรงงานกระเทยเท่าให้ทบเอา
ก้อยบ่ได้วันไว้แค่ก็เอาซันนี่ไปแล้วก็แนวแนวเขาอยู่แล้วนะโอ้ยพอบ่ได้อุกอังทางใจ
ป่าได้ขายดีเด้อ
ไหนนะตัวมันนั่ง
จนสวยเลือกได้เนาะ
นำไปตัว
เลิกได้อยากไปคุ้มเขาแบบนั้นมันบ่ได้เด้อกะแนวเขา
บ่ เยอะเจอน้ำไปสิต้อง
อืม
อันนี้นี่ จะต้มบ่
อืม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 
มันไม่ต้มโค
อืมอืม
ดูดน้ำพุ่น
เอากระต้ม
อืม
อืม
โอ้ยปิดกล่องยังเว้า
เอ
อืม
อเออสงสัยนะมันคืออะไร
เอาไปกินคำหนึ่งคือสองจานเข้าไปแล้วเนาะ
พญาสัตตนะสัตตนาคราช
คนลูกเดผู้เออ
อุรังคา
คนลูกเด็กปูโอ้ย
คนลูกเด็กปู่เอ๋ยมือบ่าวหน่อยผ้าสนี่ไป
กูมึนนี่ก็แก่แล้วแต่เขาไปดิ้นในเสือหืนในบ้านหน่อยแต่เมียนะหืนแรก
กระบาบเนาะอืม
ยังมากระบากกว่าเด้อก็บริวันกับเขาเด้อ
เพิ่นว่าบ่วันแห่งกว่าของเจ้าจับโทรศัพท์มาแล้วมีแต่ด่าเขา
โอ้โหก่อนบริปาน
โอ้ยกัน
ไผสิอยากเว้ากับ
นั่นเด้อก่อนนะ
กันเรื่องได้ก็ได้แล้วกันเรื่องอะไรไปห่วงก็เออก็ไปกับไอ้จะดีเลยกันแนวเขาเด้อกา
เจ้า
บริว่าได้ก่อนซื้อเรื่องได้ หาผู้ใหม่
โทรมาหาเขาแก
แต่ว่า
นกกระเตะ
จ้าหาผมไปกันแน่จะไม่ที่หมูโป่งใส่มอนไปมันเปียก
อันนี้เปิดในกัสกัดได้กัน
เหตุอย่างไรสักเขายังน้อยยังหนุ่มอือ
ยังมัน อืม
ก็เอาอืม
ทำใจเด้อ
ทำใจเด้อ
เขายังหน่อยยังหนุ่มเขายังอนาคตยังไกล
ทำใจซะเอน้อยอีน้อยทำใจซะ
เขาอนาคตไกลใด
เออเขายังอนาคตไกล
อืม
อืม
มาได้ว่าจะอยู่ข้าง
อืม
โอ้บริวารเด้อบริขึ้นทันตักนี่
อืม
เออ
เสียงสูงเออ
เนาะพี่ดาวเออเบาเนาะหัวมวนกินข้าวยามมื้อเช้าก็กินแลกกัน
โอ้ยกับตั้งเงาสิตายนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ค่อยบ่ได้แม่นเจ้าเนาะ คือเก่าพี่น้องจ้าเราจะไปนครพนมเออนครพนมบริษัทธาตุพนมพี่น้องฝากติดตามในเด้อพี่น้องมาพอกันเด้อจ้าไปแล้วพี่น้องจ้าสำบายดีเด้
ติดตามว่าค่อยสิกินมักสมบ่หาโลบ่
อ ไปติดตามว่ายายตุ๋ยสิกินฮอดบานุนเบิ่ง
นุน
กินฮอดอยู่แล้วกับเบานุ่นนะ
อืม
บนุน